ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ครับ เปิดลงทะเบียนรับเงินชดเชยประกันสังคมดูเงื่อนไขเลยครับสำหรับผู้ใดนะครับที่มีประกันมาตรา 33 แล้วเป็นประกันสังคมแล้วตัวเองเนี่ยออกจากงานแล้ว สามารถที่จะรับเงินชดเชยว่างงานได้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีลาออกถูกเลิกจ้าง มาดูกันว่าได้กี่บาท รวมถึงวิธีการขอยื่นรับสิทธิชดเชยระหว่างตกงานเนาะหากคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่เคยจ่ายเงินสมทบมาตรา 33 นะครับมาแล้วอย่างน้อย 6 เดือน ในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงาน ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นถูกเลิกจ้างลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง คุณก็มีสิทธิ์นะครับที่จะได้รับเงินชดเชยนี้นะครับ ซึ่งการชดเชยเนี่ยจะแตกต่างกันไปแล้วแต่สาเหตุของการว่างงานนั่นเอง อย่างเช่นถ้าใครถูกเลิกจ้างนะครับจะได้รับเงินชดเชยประมาณ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ย เป็นระยะเวลาไม่เกิน 180 วันต่อปี ส่วนใครที่ลาออกเพราะว่าสิ้นสุดสัญญาจ้างนะหรือว่าลาออกเองเนี่ยจะได้รับเงินชดเชย 30% ของค่าจ้างนะครับเฉลี่ยแล้วระยะเวลาไม่เกิน 90 วันต่อปีนั่นเองครับ ทั้ง 2 กรณีนี้เนี่ยเขาจะคิดจากฐานเงินเดือนขั้นต่ำเดือนละ 1,650 บาท หรือสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่นหากว่าคุณเนี่ยมีเงินเฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ 10,000 ใช่ไหมถ้าหากว่าถูกเลิกจ้างเนี่ยคุณจะได้ 50% ก็คือเงินชดเชย 5,000 บาท เป็นระยะเวลาสูงสุด 6 เดือน ซึ่งขั้นตอนขอรับสิทธิ์ว่างงานประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะมีการระบุไว้นะครับว่า 1 ต้องมีการขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานภายใน 30 วัน หลังจากว่างงาน คุณต้องไปขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานที่สำนักงานจัดหางานของทางรัฐบาล จากนั้นปฏิบัติตามเงื่อนไขครับ จะต้องแสดงความพร้อมที่จะทำงาน และรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ตามกำหนด และรับเงินชดเชย หากคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนนะฮะ คุณจะได้รับเงินชดเชยเข้าบัญชีธนาคารของคุณโดยตรงนะครับ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนประกันสังคม 1506 นะครับ นี่ก็คือเงินชดเชยว่างงานนะครับ หากคุณมีคุณสมบัติตามนี้ อย่าลืมนะครับ ไปยื่นขอรับเงินชดเชยว่างงาน ขณะที่กำลังว่างงานอยู่เนาะ แล้วใครที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เกี่ยวกับข่าวประกันสังคม จะให้สตางค์ตามข่าวอะไรเกี่ยวกับประกันสังคม คอมเมนต์มานะ จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ